คมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มีท่านภูสันเสนีวงศ์ณอยุธยา อุปนายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทย ท่านคชาชาญมงคลเจริญ คณะกรรมการอำนวยการสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทย ท่านพันเอกวันชนะ สวัสดี ที่ปรึกษาสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยค่ะ
สำหรับในวันนี้นะครับเป็นการเซ็น MOU บันทึกความเข้าใจร่วมกันนะครับระหว่างสพฐ.กับสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สำหรับการเซ็น MOU ในครั้งนี้นะครับเรามีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาศักยภาพ ของประเทศไทยโดยพัฒนาผ่านบุคลากรที่เป็นประชาชนโดยเราก็เล็งไปที่เด็กและเยาวชนนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ย เรามีความมุ่งหวังว่าในเป้าหมายระยะสั้นนะครับก็คือต้องการจะพัฒนาบุคลากรทั้ง ครูอาจารย์นะครับเพื่อจะมาเป็นโค้ช แล้วก็พัฒนาเด็กและเยาวชนเพื่อให้สนใจในกีฬาเทนนิสเพื่อการออกกำลังกายก่อน ในเป้าหมายระยะกลางของเรานั้นเรามีความประสงค์ที่จะพัฒนาบุคลากรที่เป็นโค้ชครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับ ให้เป็นโค้ชระดับ ที่สูงขึ้นนะครับเป็นโค้ชที่สามารถที่จะเป็นโค้ชเพื่อส่งออกทางการแข่งขันได้ด้วย และพัฒนาเด็กนะครับที่เราเคยพัฒนาไว้ในระดับระยะสั้นเนี่ยนะครับออกมาให้เป็น เยาวชนสำหรับการแข่งขัน เพื่อส่งออกในการแข่งขันและเพื่อพัฒนาต่อมืออาชีพต่อไป ส่วนเป้าหมายระยะยาวของเรานะครับก็ตั้งแต่10 ปีขึ้นไปนะครับเรามีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาเพื่อให้ พัฒนาบุคลากรในเทนนิสครบระบบไม่ว่าจะเป็นโค้ช นักวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือจะเป็นกรรมการนะครับส่วนทางด้านนักกีฬานั้นเนี่ยเราก็จะมุ่งหวังให้เขาเนี่ยก้าวเข้าสู่ระดับโลกให้มากขึ้นนะครับรวมถึงต้องการที่จะให้คนในประเทศไทยนั้นมีความนิยมในกีฬาเทนนิสและมีคนเล่นกีฬาเทนนิสมากขึ้นซึ่งจะมีผลกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศผ่านทางด้านการกีฬาด้วยครับนี่คือเป้าหมายของเราทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวครับ